สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มากินข้าวเช้านำกันเนาะค่ะ ซิ้นหลอดทอดนะคะเนื้อว่าเนื้อแห้งนั่นแหละค่ะ แจ่วปลาแดกบองพริกสด เออแจ่วปลาแดกบองเครื่องสด ซิ้นหลอดทอดผักสดข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะหน้าตาน่ากินบ่คะมาจำคำใหญ่ๆมันจังสิแซ่บนะคะ มาลงมือลงใหม่พี่น้องหาน้ำมันก่อน ซิ้นหลอดเคยกินบ่คะซิ้นหลอด แจ่วบอง ของฮ้อนๆ อืมก้าง กลางปลาแดก อืม อืมเข้ากันไปเลย แบบ อืมฮ้อน เอาแจ่วออกกันเนาะ สิได้เอาผัก อืม อืม จำเบะเบะคำใหญ่ๆ อืม มันจะแซ่บ ฮ้อน ข้าวเช้าไม่น้อยๆเที่ยง ผัก ฟรีผักฟรี ผักน้องพ่อใหญ่ หลายหลาย นานบักใหญ่หนึ่งคุณน่ะ ซิ้นหลอด ไม้ละสิบบาท เดี๋ยวนี้น้ำกรุงเทพก็เห็นขายอยู่ ในรถเข็นเนาะค่ะเพิ่นสิห้อยระยองระยางมา มีข้าวเหนียวพร้อม สนใจแบบปิ้งเอา บางเจ้าก็ทอด มีตำแจ่วกระปุกว่างพร้อมในรถเข็น อืม ปลาแดกนัวๆ ไปเก็บผัก ฝนตกใส่ผักมันล้างยากดินมันติด น่ะ ล้างเทื่อละใบเลย มื้อนี้ตำแจ่วปลาแดก บอง เครื่องสด แบบว่า บ่ใส่บักอันบ่นะบ่ใส่น้ำบักขามเปียกเลยเอาเหล้าๆบ้านนอกเขาเลย ไปไฮ่ไปนาตื่นยามมื้อเช้ามาเนาะ มีแจ่วบองนึ่งข้าวร้อนๆ ซิ้นตอนหนึ่ง ผู้เฒ่าเพิ่นก็กินอิ่ม จำเบะหน้าเบะหลัง อืม อืม นะฮอยจ้ำ <laughs> หลุมจ้ำ หลุมจ้ำแจ่วแม่ใหญ่น้อย ปลาแดกมันอยากสีก้างได้จักหน่อยมันสิหมดกระปุกแล้วแม่น้อยบ่ทันได้ตักกระปุกใหม่นะต้องกินต้องระวังก้างได้จักหน่อย อืม ตำหมดโต ตำแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮาเลย โยนโตลงใส่ตำปุเล่ปุเล่ บ่ได้เว้าบ่ได้คุยกันหลายคลิปแล้วมื้อนี้เอาซะจักหน่อยเนาะ เอาหัวข้อว่าจั่งใดดี ลูกเฮาออกนอกบ้าน ลูกเฮาไปเดินทางผิด อืม ผักน้ำ น้ำในผัก ลูกเฮาไปเดินทางผิด เฮาสิโทษผู้ใด เฮาสิโทษสังคม หรือเฮาสิโทษตัวเฮาเอง หรือสิโทษครอบครัว ที่ยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าหากว่าเฮาเลี้ยงลูกแบบตามใจ โอ้ ผู้หนึ่งด่าก็บ่ได้ตีก็บ่ได้ฆ่าก็บ่ได้ พี่ปานาอาผู้ชายตายได้ โอ้ ซอยบ่ได้ เฮ็ดหยังถูกเบิด หลานฉันบ่มีผิด หลานบ่ได้อ้าปากสิเอาซื้อให้แล้วของ บัดนี้ก็สอนสอนเอ้ยสอน ยัดลงไปความรู้ สอนแบบ บ่ถามว่าคนฟังเขาอยากได้หยังบ่ เขาอยากฟังนำบ่เขาอยากเฮ็ดนำบ่นะ เดี๋ยวเฮ็ดคือบอกนั่นเด้อันนี้ได้เห็นบ่จังซั่นจังซี้ สอนลูกสอนหลานทุกคนก็สอนอยากให้เป็นดีมันล่ะ แต่ว่าการเลี้ยงก็สิแตกต่างโอเกินไปพะเนาพะนอเกินไป เลี้ยงเขาด้วยวัตถุอิหยังดีๆสรรหามาให้ ลูกหลานบ่ทันได้อ้าปากหามาให้แล้ว ขณะที่หามาให้ก็บ่ปล่อย บ่เลี้ยงให้ลูกได้เจอกับหมู่กับพวก บ่เลี้ยงให้ลูกได้เรียนรู้ประสบการณ์ หรือสิ่งต่างๆต่อมามื้อหนึ่ง เด็กน้อยมันออกไปเล่นข้างนอกไปนู่นไปนี่ เอาง่ายๆว่า เรื่องทางผิด อาจจะสูบ อาจจะไปพวกเรื่องยาเสพติด หรืออาจจะดำเนินชีวิตแบบผิดพลาด ของวัยรุ่นแข่งหลอกแข่งรถแข่งหยังสารพัดสารอย่าง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ พอลูกหลานเป็นจั่งซั้นแล้ว โทษโทษว่าหมู่บ่ดี โทษว่าหมู่เฮ็ดให้ลูกหลานเจ้าของเสีย จึงบ่แม่นเดะ โทษเขาบ่ได้เพราะลูกหลานเจ้าคันรู้ว่าขี้มันก็บ่กิน เจ้าลองเอาขี้ใส่จานให้มันลองเบิ่งติล่ะนี่เด้อขี้กินแม้มันมาสิกินมันรู้อยู่ คือกัน หั่นทางนี้ ทางนี้มึงไปตายเด้ ทางนี้มึงไปเป็น เด็กน้อยมันก็รู้มันก็บ่ไปล่ะมันรู้อยู่ แต่ถ้าหากมันไปคบหมู่สมาคมกับหมู่ หรือก้าวผิดพลาดไปแล้วไปโทษว่าเป็นเพราะหมู่ แล้วไปโทษเพราะหมู่ ถ้าเด็กน้อยมันได้ความรัก ความอบอุ่นเพียงพอ ความเข้าใจพอ มันได้เชื่อว่ามันบ่ไปในทางที่เลวบ่ไปในทางที่ผิดพลาดแน่นอน เด็กน้อยอาจจะเกิดต่อต้าน ประชด เบื่อที่จะฟัง อย่าอัดไมค์ ประชด เบื่อที่จะฟังคำเดิมๆคำบอกเล่าห้ามพูนห้ามพี่ฮักหลาย ฮักหลายก็ห้ามหลายอันนั้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้แล้วบ่ได้ฟังว่าเขาอยากได้บ่ เขาอยากเฮ็ดหยังบ่บางเทื่อ ฮักเขาหลาย บอกเขาไปหมดแล้วให้เขาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ขีดเส้นให้เขาแต่ยังบ่ทันได้นอนจนตื่นขึ้น บาดนี้ พอเมื่อกาลเวลา มันกด เก็บกดเก็บกดเก็บกดเด็กน้อยมันบ่ได้อยากได้ ผู้ใหญ่ก็ยัดให้ยัดให้ เวลาให้อิหยังก็เปรียบเทียบเด็กน้อยข้างบ้านเปรียบเปรียบเทียบเด็กน้อยคนอื่นเปรียบเทียบเด็กน้อยในสังคมมันเฮ็ดให้เด็กน้อยมันเก็บกดดัน เก็บกด ที่เขาบ่เว้า ที่เจ้าเห็นว่าลูกหลานเจ้านั่งฟังเจ้านิ่งๆบ่ปากบ่ติ่งตาใสมองกล้องน่ะเจ้าบ่รู้ดอกภายใต้ที่ว่าเขาบ่ปากบ่เว้าน่ะเขาคิดอิหยัง เด็กน้อยลางคนมันคิดจะได้ก็เจ้าเว้าอีก แต่มันบ่เว้าออกมา หนึ่งที่มันบ่เว้าออกมามันบ่สวนออกมาเพราะมันรู้ว่า เว้าออกไปหมู่เจ้าก็บ่ยอมรับเว้าออกไปเจ้าก็บ่ฟังเพราะพวกเจ้าฮักแบบ ตีกรอบเจ้าฮักแบบเจ้าบ่ได้เปิดใจบ่ได้ให้อิสระเขาฮักแบบขังคอกเคยเข้าใจคำนี้บ่ รักแบบขังคอกอ่ะ มันมีความสุขตรงไหนล่ะ ควรจะให้เขาตัดสินใจเองบ้างในบางเรื่องอืม เรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นบ้าง เมื่อมัน บ่ทันอ้าปาก เว้าแล้วนู่นนี่นั่น สามพัน ห้าพันหกพันคำ เด็กน้อยมันคิดต่างค่ะเด็กน้อยเขามีความคิดของเขาเอง เฮาคิดว่าสิ่งที่เฮาหยิบยื่นให้มันถูกแต่เฮาบ่ได้รู้ว่ามันถูกสำหรับเฮาแต่มันบ่ได้ถูกสำหรับเขาบ่ได้ถูกในระหว่างสมองเขา บ่ได้ถูกในสภาวะที่เขาออกไปเจอบ่ได้ถูกในสังคมของเพื่อนฝูงเขาบ่ได้ถูกใน โลก ของความเป็นส่วนตัวของเขา เลี้ยงลูกซุมื้อนี้เจ้าสิฮักแบบใดเจ้าสิมาขังเขาไว้แบบกรงบ่ได้ดอก เมื่อเด็กน้อยมันเก็บกดหลายๆมันออกไปต่อต้าน มันเบื่อมันบ่ปากบ่เว้า เวลามันเฮ็ดเป็นจั่งใดล่ะ อย่าไปโทษค่ะสังคมเขาอยู่ซื่อๆสังคมบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เลย ไม่ว่าคันไปโทษสังคมผิด สังคมมันก็เป็นของมันมามาจั่งซี้อยู่แล้วมันเป็นไปตามวัฏจักรของสภาวะแวดล้อม คนที่จะทำให้สังคมเสื่อมเสียได้คนที่จะทำให้สังคมน่าอยู่ได้ คือคนในครอบครัว คือพ่อคือแม่ คนเหงาสักกะหลาด ที่เลี้ยงลูกอบรมลูกหลานมา ลูกฉันดีที่หนึ่งลูกฉันเฮ็ดผิดก็ว่าบ่ผิด มันก็เฮ็ดให้เด็กน้อยมีความสุขล่ะ ถึงกูเฮ็ดหยังผิดอีก ก็บ่เฮ็ด เพราะว่ามึงเฮ็ดกล้าด่ากู คนในบ้านก็บ่ว่ากูอยู่แล้ว ฮักกูเด้ ขนาดคนหนึ่งสิฮ้ายอีกคนหนึ่งก็ส่วนไว้เด็กน้อยมันก็ได้ใจแค่มันสิฟังไผ การฮักลูก ให้ลูกควรให้ในสิ่งที่พอดีถามเขาด้วยนะจ๊ะว่าสิ่งที่ยัดให้ให้เขาน่ะเขาอยากได้ไหมเขาต้องการที่จะทำเหมือนที่เราต้องการไหม ให้เขาได้มีความคิดให้เขาได้มีคำว่าอืม แม่ หนูจังสั่นหนูจังซี่ผมจังสั่นจังซี่อยากเฮ็ดจังซี่ไปจังซี่มันได้บ่จังซี่ให้เขาได้อ้าปากให้เขาได้เว้าแหน่มันมัก ลูกให้ไม่อ้าปาก ส่วนน่ะหมดแล้วไปเฮ็ดหยังมามันนี่ไอ้นั่นไอ้นี่ เห็นบ่นู่นนี่นั่นชอบเว้าแล้วก็เปรียบเทียบ บ่สอนด้วยเหตุและผลบ่ให้เขาสัมผัส เจ้าสิอยู่โอบอุ้มลูกเต้าแล้วเจ้าได้จนเจ้าตายวะ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องก็ได้ บ่มีไผฮู้ได้ว่าสิตายก่อนไผ เจ้าเลี้ยงลูกแบบ ไข่ในหินตามใจเขาเกิน เขาเดินทางผิด เอาเขากลับคืนมา แล้วดันไปโทษสังคมโทษเจ้าของที่เลี้ยงดูว่าจะแลกเป็นจั่งใด ให้มันรู้จักให้มันรู้จักว่า เจ็บปวดเป็นจั่งใดรอคอยเป็นจั่งใดไม่ได้เป็นยังไงทำผิดแล้วจะต้องโดนอะไร ถ้าทำดีจะได้อะไรตอบแทน ดีใจเป็นยังไงเสียใจเป็นยังไงผิดหวังสมหวังเป็นยังไง กว่าจะได้ของมาแต่ละชิ้น ต้องดิ้นรนมาแค่ไหนให้รู้จักคุณค่าสิ่งที่เขาให้ ให้เขารู้ให้มันรู้จักว่าฮักเป็นจั่งใด เป็นผู้รับและเป็นผู้ให้ เป็นผู้รับความรัก แล้วก็ต้องเป็นผู้ให้ความรักต่อคนรอบข้างด้วย นั่นคือ แม่นสิห่อเอาหมด ก้างปลา คันเฮาเลี้ยงลูกบ่รู้จักใหญ่บ่ บ่รู้จักรับผิดชอบ อิหยังก็สร้างตั้งแต่น้อย ใหญ่ขึ้นเขาก็บ่รับผิดชอบก็ถือว่าเดี๋ยวมีคนมาส่วนเดี๋ยวมีคนมาให้เดี๋ยวมีคนเดินการให้เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวก็มีคนมาส่วนอีก เฮ็ดไปผิดหวังเดี๋ยวก็มีคนมาแก้ไข แบบนี้บ่ดี เลี้ยงลูกแบบนี้บ่ดี บ่สอนให้ลูกใหญ่เป็นบ่สอนให้ลูกมีความรับผิดชอบ บ่สอนให้ลูกเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติ ลูกก็สิรู้แต่แต่เอามันรู้แต่เอาก็สิรู้แต่เอาแต่เอาเปรียบอยากได้อะไรที่ฉันจะได้จะต้องได้ มันก็กลายเป็นภาวะของสังคม สังคมเขายืนอยู่ของเขา เพียงแต่ว่าเราเป็นคนไปต่อเติมและแต่งแต้ม เดี๋ยวลูกได้ผัวเดี๋ยวลูกได้เมียไปก็นำไปเมี้ยนเอาติ ไปบ่รอดก็นำไปตั่วบ่มีข้าวน้ำข้ามปลาก็หาให้เขากิน ซ้ำบ่นำลางคนบ่เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดหยังแหน่ก็บ่ประสบความสำเร็จเพราะว่าพ่อแม่โอ ครอบครัวเลี้ยงดูมาแบบ ใครได้เห็นน่ะ เยอะค่ะ อายุยี่สิบกว่ายังไปไสบ่เป็นสามสิบกว่าก็ยังได้นำก้มงมเบิ่งกันอยู่ เลี้ยงพ่อแล้วเลี้ยงแม่แล้วก็นำเลี้ยงหลาน จัดสรรหยังบ่เป็นจักอย่าง หากินบ่คุ้มปากก็ได้หาไปให้ รถรามาซองก็แม่นพ่อแม่หาให้บัด หมู่เจ้าก็เมื่อยลงไปติ ห่วงลงไปติเพราะหมู่เจ้าเลี้ยงมาแต่น้อยเป็นแบบนั้นแม่นบ่ล่ะ คันเจ้าเลี้ยงลูกให้เจ้ารู้จักคำว่าเพียงพอให้รู้จักว่า รู้รับรู้ให้ รู้จักการรอคอยได้ทุกๆทุกอย่างแม่น้อยเชื่อว่าเด็กน้อยร้อยคนมันบ่มีคนแตกบอกหลายดอก มันสิแตกบอกก็บ่พอสิบคนเก้าสิบคนมันต้องเดินทางในทางที่เราปูไว้ดี เรามีเหตุและผล มันมันมาเลี้ยงแบบว่ายัดยัดแต่สิ่งดีๆคือว่าแต่สิ่งดีๆกล่อมอยู่ข้างหูมัน อันนี้ให้อันนี้ให้แล้วก็ว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้จะไม่ซื้ออันนี้ให้ก็จะมีขออ่านตัว มันสันบ่แม่น นี่นะว่า มันไม่ควร ลองไปคิดเบิ่งนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงลูกแบบนี้ไม่ว่าไม่ว่า ไผก็มีลูกไผก็ฮักลูกไผก็อยากให้ลูกเจ้าของ ได้ดีได้ดีไผก็อยากให้ลูกเจ้าของเป็นคนดี ในนิยามของคำว่าแม่ของแม่น้อยนี่ ความสำเร็จของลูก แม่น้อยถือว่าความสุขของลูกก่อน เพราะว่าถ้าลูกมีความสุขลูกก็สามารถทำอย่างอื่นได้อย่างได้ดีมันต้องมันบ่จำเป็นต้องดีเลิศ แต่ลูกสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้โดยที่ปราศจากคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าพี่น้องโอบอุ้ม นะ ยังไม่น้อยนี่ก็ดิ้นรนมาด้วยตัวเอง เฮ็ดมาเองเลี้ยงเองแล้วยังยืนอยู่ในสังคมได้แล้วแม่น้อยก็เอาวิถีชีวิตของแม่น้อยไปสอนลูกแม่ก็ไม่มีมรดก หนูก็ไม่ได้มีมรดกจากลูก เลือกเอาขอไก่ขอไข่ อยากลองอะไรลอง ลูกอยากไปเทคไปมึงอยากไปกินเหล้าตะวันแดงไป มึงอยากไปใส่น้ำมันมึงไปไปเลยมึงจะได้หูประสบการณ์ อยากได้ของมึงเห็นงานที่ไหนมึงสิได้ อย่างตอนนี้อยากได้เงินเพราะว่ามันก็เป็นสาวเนาะยี่สิบแล้วเพิ่นก็อยากได้เงินใส่ส่วนตัวอยากได้ก็เอาที่อยากขายยาสีฟันแม่ก็เป็นทุนให้ แฟนคลับก็มีอยู่ยาสีฟันเฮาดีเฮาบ่ต้องย้านมันได้ขายได้อยู่แล้วคุณภาพของเฮาเพิ่นใส่เพิ่นก็ฮู้แล้วเพิ่นก็ตอบรับมาแล้ว เอาไปที่ละกำไรเธอจะเป็นหยังก็แล้วแต่เธอเธออยากได้หยังเธอก็บริหารเอาเองแม่สิบ่ไปนั่งกำหนดได้ว่ากำไรล็อตนี้ได้เท่าไหร่ ให้เอามาเท่านี้แล้วหนูใช้เท่านี้บ่ข่อยบ่กำหนดข่อยถือว่าข่อยให้ลูกข่อยเรียนรู้ ข่อยให้ลูกข่อยเรียนรู้ตรงนี้เพราะว่า มันจะได้รู้จักวิธีการจัดการบางทีบทเรียนน่ะตัวหนังสือในหนังสือน่ะตัวหนังสือในบทเรียนในในตำราเรียนมันบ่สู่สิ่งที่ได้ทำและปฏิบัติเองในชีวิตประจำวันได้ โลกทุกวันนี้มันอยู่ยาก ตำราเรียนมันก็เป็นตัวเสริมให้เราฉลาดขึ้นแต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องควบคู่ไปกับประสบการณ์ชีวิต บทเรียนในโรงเรียนมันก็อีกอย่างบทเรียนในโรงเรียนก็ให้ความรู้ในอีกแบบนึงแล้วก็ให้ทฤษฎีมาอีกแบบนึงแต่ทฤษฎีถ้าคุณไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดผลถ้าคุณจะอ่านทฤษฎีแล้วคุณตอบในเชิงความคิดแต่ในเชิงปฏิบัติคุณบ่ได้เฮ็ด มันบ่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อย่างเมืองนอกเขาสอนเนี่ยเขาให้คำถามมาคำถามนึงก็จะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยตอบไปเจ้าคิดจังใดเฮ็ดจังใดเขาไม่มีคำตอบใดถูกที่เขาบ่มีคำใดที่เป็นคำตอบที่ถูกเพียงแต่ว่าเหมือนกับ ถ้าเธอมีเงินร้อยหนึ่งเธอจะทำอะไรอ่ะคนหนึ่งก็สิบอกไปซื้อนั่นซื้อนี่เพราะอะไรอะไรของข่อยก็สิตอบว่าอาจารย์สี่เพราะอะไรอะไรก็คือเขาอยากให้เราสามารถ แยกแยะเหตุและผลให้เรียนรู้ว่ามันจะไปจังใดอะไรที่ควรจะไปบ่แม่นว่าหนึ่งร้อยจำกำหนดเลยจะต้องไปซื้อสิ่งสี่บ่แม่น มันสามารถ ทุกทฤษฎีคำตอบมันสามารถกินได้หมดเกิดจากประสบการณ์หรือเกิดจากสภาวะในแต่ละ คำถามในแต่ละวันวันนั้น มันก็เหมือนกันกับชีวิตประจำวันตื่นขึ้นมา มันก็เป็นเหมือนทฤษฎีในการเรียนรู้ ชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันเสร็จจบสิ้น การศึกษาในโรงเรียนมีวันจบก็คือปริญญาตรีสูงสุดคือปริญญาเอกแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าการศึกษาคือตัวเสริมทางด้านเกียรติเอ่อ เกียรติทางสังคม วุฒิการศึกษาเอาไปสมัครงาน แต่ในขณะเดียวกันเราต้องให้ลูกเรียนรู้ในการใช้ชีวิตดูแลตัวเอง แล้วก็ต่อสู้กับสังคมภายนอกให้ลูกให้ลูกรู้จักว่าเจ็บเป็นจั่งใดสังคมข้างนอกไปแล้วมันผิดหวังเป็นจั่งใดเจ็บเป็นจั่งใดยังเป็นจั่งใดถ้าเราห่อลูกไว้โดยที่ไม่ให้ลูกออกไปข้างนอกเลย ลูกไปก็ไปเรียนกลับมาก็อีหยังก็ไปเบิดแต่ถามแน่ว่าเรียนดี เรียนดี เรียนดี แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตบ่มี เห็นว่าที่มันผิดหวังที่มันรับอีหยังบ่ได้อะฉันไม่เคย ฉัน คือฉันบ่เคยผิดหวัง ฉันบ่เคยว่าไม่ไม่ได้ ฉันไม่เคยเสียใจ I don't know จังซี้ เวลามันเจออีหยังน่ะขนาดเด็กน้อยเรียนดีๆ เห็นบ่ฆ่าตัวตายก็เยอะแยะ ไปในทางที่ผิดก็เยอะแยะ เพราะกูไม่มีเหตุผล ไม่รู้ว่ากูจะแยกแยะสิ่งไหนอะไรยังไงแม่น้อยก็ฝากไว้แค่นี้ ลองคิดเบิ่งนะคะ การเลี้ยงลูกคุณก็ ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ คุณต้องรับฟังเขา ต้องให้โอกาสเขาไปทำ ถึงว่าเฮาฮู้ในใจว่าทำแล้วมันจะผิดพลาด เราก็เป็นคนที่ให้เขาได้เรียนรู้ไป เฮาก็ตะล่อม เฮาก็ยืนมองอยู่ห่างๆรักอยู่ห่วงๆ มองดูแบบห่างๆบ่แม่นว่า อะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างเลย มันบ่ได้ดอก เจ้าสิมาอยู่เฝ้าแล้วเจ้าสิหาเงินให้ลูกกินจนยันลูกตายแล้วเจ้าจั่งสิตายนำก้นลูกมันบ่มี นะคะลองคิดเบิ่ง อันนี้แม่น้อยก็นำมาฝากเว้าฝากไว้ในมุมมองของความเป็นแม่ของแม่น้อยว่าแม่น้อยเฮ็ดแบบนี้แต่แม่หลายๆคนอาจจะบ่เหมือนแม่น้อยแต่ในนิยามในการเว้าของมื้อนี้ก็บอกเลยว่าเว้าในนิยามของแม่น้อยแล้วกันนะคะ ไผก็ฮักลูกเบิดล่ะค่ะหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ